มาเก็บแตงกวากันค่ะ
อื้อหือ
แตงกวาเราพอเก็บแล้วนะคะ
น่ารักมาก
โอ้โห แตงน้อย
เป็นตะกรอบแท้
กรอบ
ลูกเล็กน่ารัก อือหือ
นี่ แค่แค่พุ่มเดียวนะคะ ได้แล้วสี่ลูก ห้าลูก
โอ้โห
นี่ค่ะ
มันดกขนาดนั้นเลย ดกไม่ดกดูสิครับ
เป็นทุกข้อใบค่ะ นี่นี่นี่มาดูตรงนี้ค่ะ
ช่อใบช่อดอกอือหือ
ตรงนี้ก็เยอะเหมือนกัน
นะ โอ้โห
นี่ นี่เก็บแค่ลูกหนึ่งนะคะนี่ สองตรงนี้ ข้างบนมีไหมคะ ข้างบนไม่มี มาค่ะ ตามมาค่ะ อู้นอนอยู่ข้างตรงนี้ค่ะ นอนอยู่ข้างใน
อื้อหือ
<laughs> ขออนุญาตกองใส่พื้นไว้ก่อนนะคะ
อื้อหือ
<laughs> แบบว่า เก็บ เก็บเอา เก็บเอา ลองดูก็
มันดกขนาดนั้นเลยโอ้ข้างบนก็ใช่น้อยนั่นนะ ดูสิครับด้านบนครับโอ้โห
น้อยนะคะ
ถั่วฝักยาว ได้ต่อครั้งเออแตงกวา
ถั่วฝักยาวที่ไหน
ลูกขนาดนี้นะครับ
<laughs>
กินอร่อย ที่สำคัญมันดก แต่ของแม่บอกแม่ปลูกดกกว่านี้นะครับ เพราะว่าแม่ปลูกห่าง
เรา เราปลูกถี่เกินไปเดี๋ยวเราจะปลูกใหม่
เราปลูกทีแตงกวาเป็นปีแรกนะครับ ประสบการณ์อยู่ เรายังไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่
เดี๋ยวเราปลูกใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ
ปลูกแตงกวาแบบว่าได้วิวสวยๆด้วยนะครับผม วิวสวยๆ แตงกวาดูสิครับ ดกมากไหมครับ
อุ้ยระวังเหยียบค่ะ
ดกมากไหม ทำใจเธอดู โอ้โห ดูสิครับ สูงมาก ขนาดปลูกประมาณกี่เมตรเนี่ย สิบเมตร
ท่านผู้ชมกลับแล้วเหรอคะ ต้องเอามือเปิดนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะมองไม่เห็น ใบมันทับ
แตงกวาน่ารักนะครับผม